ไม่ทุกคนต้องแยกนะ แบบการทำงาน คือแอนเป็นฟรีแลนซ์เนาะอาจจะมีโอกาสไปรับเนี่ย 13 มกราหรือเปล่า จะได้ไปรับเชิญที่เวทีระเบียบวาทศิลป์ นะฮะเพิ่นก็อาจสิได้มีลองคู่ผู้นั้นผู้นี้ทุกคนเขา ดูต้องดูแบบให้กำลังใจกันนะ อย่าเราต้องเป็นหน้าเป็นตาให้กับศิลปินของเรานะครับ เฮาบ่แม่นสิไปแบบว่าเอาแต่ใจเจ้าของตอนอะไรอ่ะสมมุติว่าเกิดว่าอ่ะ สมมุติว่าระเบียบวาทศิลป์เพิ่นไล่จังซี่วันที่ 13แอนจะไปรับเชิญเนี่ยแล้วแอนต้องไปร้องคู่หรือแสดงคู่กับพระเอกคนนั้นคนนี้หมู่เจ้าห้ามไปต่อต้านหรือห้ามไปอีหยังเด้อคือมันเป็นแค่การทำงาน นะครับ เขาต้องน่ารักเขาต้องเฮ็ดให้คนเห็นว่าแฟนคลับเขาเว้ากันรู้เรื่อง เราก็อย่าไปเขี่ยว สมมุติว่าแอนอาจจะได้ออกดึกเนี่ย รอแอนจะออกมาตอนไหนนี่หมู่เจ้าก็อย่าไปเว้าเด้อเดี๋ยว แฟนคลับวงอื่นเพิ่นสิ ว่าเฮาบ่น่ารักเด้ นะครับเฮาต้องเบิ่งคอยเบิ่งไป หมายถึงว่าเชียร์ในนามศิลปินเวลาร้องเพลงคู่กันเนี่ย ก็คือบ่ต้องเงียบหรอกครับเต็มที่เลย แต่ว่าหมู่เจ้าอย่ามา หา คือบ่มีสิทธิ์ที่จับคู่แอนอรดีกับผู้ใดแบบเป็นแฟนกันแล้วเดี๋ยวผมข่อยเป็นแฟนกันแล้ว หมายความว่าคือในส่วนของเรื่องงานคือเต็มที่เลย แต่คันสิมายุให้ผู้นั้นมักผู้นี้ผู้นี้มักผู้นั้นเศร้า มันสิเป็นกรรมเด้เพราะว่าตอนนี้หมู่ข่อยเป็นแฟนกัน ผู้ใดมาเฮ็ดให้หมู่ข่อยผิดกันนี่มัน บ่ดี เราต้องไปต่อนำกันเด้ เส้นทางชีวิต ส่วนหนึ่งแฟนคลับ ก็มีส่วนที่จะกำหนดคือกัน ส่วนหนึ่งก็บุญวาสนา ส่วนหนึ่งก็คือความตั้งใจอยากให้เป็นของบอยและแอน ส่วนหนึ่งก็คือแฟนคลับคอยประคบประหงมคอยประคับประคองกันไป นะฮะ จังได้มาเรื่อยๆเฮาก็ไปต่อนำกันนี่ล่ะ ไปอยู่แบบมอๆแม่ๆเฮา